ทำไมอ่ะเอ้า อะไรกันเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ผมไม่อยากจะได้เลยอ่ะทุกคน คือมันเป็นอะไรที่เลอะเทอะมากเลยนะครับ เอาล่ะนะครับผมต้องขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนกันด้วยเลยนะครับ ก็สำหรับในวันนี้นะครับเกม Garena Free Fire เนี่ยได้อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่เราเนี่ยเติมให้ครบ เก้าสิบเก้า เพชรแล้วก็จะได้รับคู่หูใหม่นั่นเอง ก็เป็นคู่หูเจ้าตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูกันเลยนะครับ อ่านี่เลยนะครับเป็นคู่หูบิสตันนะครับเติมให้ครบ เก้าสิบเก้า เพชรนะครับเราก็จะได้รับคู่หูตัวนี้ไปกันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับก็มีกิจกรรมเจ้าตัวนี้ได้เพิ่มเข้ามาในวันนี้เหมือนกันนะครับ ก็เป็น ชุดของวีรบุรุษนัดสุดท้ายนั่นเองนะครับ ก็เป็นรูปของนาคอมนั่นเองนะฮะจะใส่ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยนะครับ นี่ก็เป็น ตัวผู้หญิงนะครับที่ใส่นะครับนี่เลยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผู้ชายนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ โอเคสำหรับชุดวีรบุรุษนัดสุดท้ายนี้นะครับก็ยังไม่ซ่อนเกราะนั่นเอง อ่าอีกไม่นานนะครับชุดนี้เนี่ยก็จะซ่อนเกราะนะครับ จี เอ็ม ก็ได้กล่าวเอาไว้แล้วนะครับผมนะมาอย่างต่อมานะครับที่ได้อัปเดตเข้ามาในวันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมนี้เลย อ่าเติมเพื่อรับคู่หูบิสตันตัวนี้เลยนะครับเห็นไหม นี่เลยนะครับก็เป็นลิงบาบูนนะครับ ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เลอะเทอะมากเลยนะครับผมก็เลยไม่อยากจะเติมนะเพราะว่ามันเป็นแบบ อะไรที่เลอะเทอะนะครับปะมันแบบเลอะเทอะ เออค้างทำไมอ่ะเอ้า อะไรกันเนี่ย เฮ้ย โอ้โหผมไม่อยากจะได้เลยอ่ะทุกคนคือมันเป็นอะไรที่เลอะเทอะมากเลยนี่ครับ เมื่อกี้นะครับก็มีใครไม่รู้นะครับผมนั้นที่ใจดีมากๆเลยที่เติมเกมให้กับผมนะซึ่งผมก็งงอยู่เหมือนกันนะว่าใครเป็นคนที่เติมให้นะครับเฮ้ยทั้งๆที่ผมไม่อยากได้กันเลยนะครับโอเคไหนๆเราก็ได้มาแล้วเดี๋ยวขอดูก่อนเลยนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยสรุปเป็นลิงหรือว่าเป็นหมาเนี่ยตั้งชื่อให้ว่าน้องหมาเลยเอาสมูมิงกุ้งกิ้งกระดิ่งแมวเลยเอาล่ะนะครับผมนะก็ท่าเต้นของเขานะครับก็เป็นท่านี้เลยถ้าเราอัพถึงเลเวลสองนะฮะนี่ท่านี้เลยนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเย่อะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็เป็นท่าแบบวิดพื้นโชว์อะไรประมาณเนี้ยเฮ้ยเฟี้ยวอยู่เหมือนกันนะครับผมนะโอ้โหแค่เก้าสิบเก้าเพชรเองผมว่าราคาไม่แพงนะฮะแล้วก็เป็นลิงที่วิวัฒนาการมาใหม่นะสามารถถืออาวุธได้นั่นเองนะฮะ โอเคนี่เลยต่อไปนะครับเป็นเรื่องของ skin ของเขานะฮะจากเป็นดิงเอ่อลิงตอกต่อยนะครับนี่เลยเป็นลูกลิงก่อนนะฮะเป็นแบบว่าลูกน้องเขาก่อนนะฮะพอเราอัพถึงเลเวลหกเนี่ยเราก็จะได้เป็นนี่เลยเป็นพญาลิงเผือกนะฮะก็เป็นจากเป็นลูกน้องก็กลายมาเป็นพญาลิงนะฮะ ต่อมากันเลยนะฮะมาดูทักษะของเขากันเลยนะทักษะของเขานะครับก็จะเป็นแบบว่าเพิ่มระยะนะครับในการปาระเบิดนั่นเองนะฮะก็จะปาระเบิดให้ไกลยิ่งขึ้นนะครับ ก็ถือว่าดีเลยนะไม่ว่าจะเป็นระเบิดแฟลชนะครับผมนะระเบิดธรรมดาหรือว่าไอวอลอะไรประมาณนี้เนาะทุกคนมันก็สามารถปาให้ไกลยิ่งขึ้นเองฮะสำหรับ คู่หูเจ้าตัวนี้นั่นเองฮะไปเดี๋ยวเราลองเอาไปใช้กันเลยนะฮะ อ่าเอาไปใช้กันเลยนะฮะพาไป เอ่อพาไปนะฮะเดี๋ยวเราไป พาไปก่อนสิ อืมพาไป นี่เลย เอาล่ะนะครับผมนะเราก็ได้เอ่อน้องหมาเรามาแล้วสรุปคือเป็นหมาหรือว่าเป็นลิงเนี่ย เอาล่ะนะครับผมนะเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปดูน้องหมากันเลยนะครับว่าเขาเนี่ยจะปาระเบิดได้ไกลสักขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปที่โซนฟรีสไตล์กันเลยนะครับ เอาล่ะนะครับผมในตอนนี้เนี่ยเราก็เข้ามาที่โซนฟรีสไตล์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะมาปาระเบิดแฟลชกันเลยนะครับเฮ้ย ก็ถือว่าไกลจากปกติมากเลยนะครับดูนะนี่เลย ปึ๊บ ถือว่าไกลจากปกติมากเลยนะครับอ่าอันนี้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะทุกคนนี่เลยโอ้โห ถือว่ามีประโยชน์มากเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูใหม่อีกทีนึงนะ ปึ๊บเดี๋ยวเอาระเบิดก่อนชึบ นี่เลยแล้วก็ถือไปนะครับ ปึ๊บ นี่ อ่าก็ถือว่าได้อยู่นะครับผมนะก็ถือว่าไกลจากเดิมอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมนะว่าเขาไปถึงไหนแล้วเดี๋ยวเราจะไม่เอาตัว skill ของเจ้าลิงตัวนี้มานะครับไปกันเลยนะฮะ เอาล่ะนะครับผมในตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เอาเจ้าลิงจ่อของเราเนี่ยไปเก็บแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมนะว่าอ่าระเบิดที่เราปาออกไปนะครับว่ามันจะไกลหรือว่าใกล้กว่าปกตินะครับมาดูกันเลย ปึ๊บ นี่นะครับผมนะมันก็จะได้ระยะประมาณเท่านี้นะครับปากันเลยนี่เห็นไหมอ่าก็จากการสังเกตของท่านผู้ชมเนี่ยท่านผู้ชมก็น่าจะดูออกกันเลยนะครับ มันก็จะใกล้กว่าปกตินะครับ อ่ามันก็ใกล้มากเลยนะครับแต่ถ้าเรามี skill ของเจ้าตัวลิงเนี่ยมันก็จะทำให้อ่าปาระเบิดได้ไกลยิ่งขึ้นนะครับโอ้โหถือว่าเป็น skill ที่ผมว่ามันจำเป็นมากๆเลยนะผมว่า skill ของเขาเนี่ยก็เป็นที่ชอบของผมเลยนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะชอบนะในการปาระเบิดนะครับอืมทำให้เราเนี่ยปาระเบิดได้ไกลยิ่งขึ้นนั่นเองครับอันนี้ผมก็ชอบแล้วครับแล้วก็แถมลักษณะของเขานะครับก็เป็นลิงอะไรประมาณนี้เนาะอ่าก็ถือว่าดูดีอ่าแบบว่าสัตว์เลี้ยงอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ราคาของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไม่แพงเลยนะเพียงแค่เก้าสิบเก้าเพชรนะครับอ่าคือเหมือนกับว่าเราแบบว่าได้ลิงตัวนี้มาแบบฟรีๆเลยนะเราแค่เติมเก้าสิบเก้าเพชรเท่านั้นเองนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะถูกนะครับหาติดไว้ใน ไอ ดี สักตัวหนึ่งก็ไม่เสียหายหรอกนะครับผมนะเก้าสิบเก้าเพชรนั่นเองนะครับใครคิดเห็นยังไงนะครับก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับโอเคนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับถ้าคิดว่าคลิปวิดีโอของผมเนี่ย อ่ามันมีประโยชน์แล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยได้ความรู้นะครับก็ฝากที่จะกดไลค์นะครับแล้วก็กด subscribe ให้กับผมด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองสำหรับในวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
It's the dream.